สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้เพชรกล้าเด็กชายนำโชค เลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณแอดนาคา ข้อมูลแรกนะคะ งวดที่ 77 วันที่ 16 กันยายน 2565 เพชรกล้าเด็กชายนำโชค 16 19 76 79 74 77 68 98 56 59 17 กัน 06 09 08 10 70 เลขปิงปองนะคะให้มา 1 6 1 6 6 1 6 ตัวเดียวกับ 9 นะคะ แอดนาคาออมสิน วิ่งรูดให้หลัก 0 09 609 รัฐบาลนะคะ แอดนาคาวิ่งรูดให้หลัก 5 53 54 43 453 เลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณนะคะ เลขเด็ดจากข่าว 59 89 215 158 ล่างนะคะ แอดต้อยบ้านนาล่างให้หลัก 2 หลัก 5 24 28 93 35 52 55 50 92 ซองเลขนายดำนะคะ บนให้หลัก 4 42 46 49 746 349 ล่างให้หลัก 1 12 13 19 เด่นให้หลัก 7 หลัก 9 นะคะ ฟันเน้นๆ 89 75 76 19 59 189 975 ชุดพิฆาตนะคะให้หลัก 5 หลัก 6 54 57 58 64 65 67 254 257 258 เลขในฝันให้หลัก 5 หลัก 6 เน้นที่หลัก 6 50 52 59 60 62 69 รวยแน่ 59 69 650 652 659 แอดใบชาเขียวฟันธงบน 46 47 66 67 346 347 ชุดเต็มบนนะคะ 90 456 49 59 69 40 50 60 แอดเก้ ชุดเต็มล่างนะคะ 78 74 75 76 77 84 85 86 87 @เก้ พิกัดล่างร้อยล้าน 12 21 13 31 วิ่งล่างรวยให้หลัก 1 หลัก 2 บน 056 56 05 06 กัน 59 ล่าง 12 13 14 ชอบส่วนตัว 743 อย่าลืมตัด 2 หางด้วยนะคะ
Even though we're kinda nervous.